สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Action MMORPG แนวอนิเมะที่กำลังจะเปิดให้เราเล่นในวันที่ 9 ตุลานี้แล้วนะครับ นั่นก็คือเกม Blue Protocol Star Resonance นั่นเองนะครับ เกมที่สานต่อ Blue Protocol ญี่ปุ่นที่เคยเป็นกระแสที่หลายคนรอคอยอย่างมากนะ แต่ว่ากลับปิดตัวลงอย่างน่าเสียดายไปนะครับ ซึ่ง Blue Protocol Star Resonance เนี่ยเป็นการนำมาสานต่อได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะ เพิ่มระบบใหม่มากมายแถมมีระบบ auto skill แต่ก็ยังคงความสนุกของ Blue Protocol เวอร์ชันญี่ปุ่นได้อย่างดีนะครับ
เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ TGS เติมเกมช็อป เว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มี refund 100%รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น ROV Free Fire Valorant Nightcrow Odin Valhalla Rising Lineage 2M แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ ช่องทางการเติมเกม เว็บไซต์เติมเกมช็อป .com Line @เติมเกมช็อปมีแอดด้วยนะ และแฟนเพจ TGS เติมเกมช็อปรับเติมเกมราคาถูก TGS เติมง่ายได้ไวราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง TGS เติมเกมช็อปเท่านั้น
โดยตอนนี้ Blue Protocol Star Resonance กำลังเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่ใน App Store Google Store แล้วก็หน้าเว็บนะครับ แต่มันน่าเสียดายตรงที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมุดในการเข้าไปเล่นแล้วก็เข้าหน้าเว็บนะครับ ซึ่งแม่งเป็นเรื่องที่โคตรจะงงเลยนะ ตรงนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดผมขออภัยด้วยนะ เพราะจริงๆแล้วประเทศอื่นเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ global เลยนะสำหรับBlue Protocol Star Resonance นะ แต่บางประเทศและประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถเข้าได้นะครับ เพราะว่า Blue Protocol Resonance เนี่ยกำลังมีแผนที่จะเปิดเซิร์ฟไทย และมันน่างงตรงไหน มันน่างงตรงที่ทำไมต้องเปิดเซิร์ฟไทยแยก เพราะจากฐานคนเล่นเนี่ยผมว่าคนไทยไม่น่าจะเล่นเยอะหรือไม่น่าจะเล่นนานนะ เพราะตอนนี้เอาตรงๆเกม Auto MMORPG แม่งทำตลาดมีเซิร์ฟ global แล้วก็มีภาษาไทยเยอะมากๆเลยนะตอนนี้นะ แทนที่จะทำเป็นเซิร์ฟไทยแยกออกมาสู้เปิดเป็น global เต็มรูปแบบไปเลยก็ได้นะ จะได้ให้ประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องมุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ยัดภาษาไทยเข้าไปในเกมแบบ mmorpg ที่กำลังเปิดอยู่ในตอนนี้หลาย ๆ เกมนะ แบบนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่า ไม่ต้องใช้โมเดลแบบเก่าที่เปิดแยกเป็นเซิร์ฟแต่ละประเทศประเทศไปนะ แล้วก็มีฐานคนเล่นเยอะกว่าเปิดเซิร์ฟไทยแยกแน่นอน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทางทีมงานเขาคิดอะไรอยู่นะ ถึงก็เปิดเซิร์ฟไทยแยกออกมาก็ต้องรอดูว่ามันจะร่วงหรือว่ามันจะปังกับการแยกเซิร์ฟแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าไปลองเล่นก่อนเปิดเซิร์ฟไทยผมแนะนำให้เปิด VPN ของประเทศอะไรก็ได้นะ นอกจากประเทศไทยหรือว่าประเทศที่มันไม่เข้าร่วมนะ เพื่อนๆสามารถเข้าเล่น Blue Protocol Star Resonance ได้ 2 แพลตฟอร์มนะครับ นั่นก็คือ Steam แล้วก็ Epic Game นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องของวิธีการเข้าเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปต่อไปนะ มาดูกันในเรื่องของของรางวัลในการลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เอาจริงๆก็ถือว่าแจกไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แถมจะแจกตามจำนวนของผู้เล่นที่ลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะ โดยของแจกจะมีดังนี้นะครับ เหรียญลูโน่นะครับ คล้ายๆกับโกในเกมอื่นๆ ที่ใช้ทำนู่นนี่นะจำนวน 125,000 ลูโน่นะครับ Basic Star Chest นะครับ กล่องสุ่มรางวัลพื้นฐานที่ใช้ในเกมเช่นลูโน่ขวดยาของคราฟจำนวน 2 กล่องนะครับ เหรียญ Rose Orb นะครับที่คล้ายๆกับค่า diamond ในเกมอื่นๆ ที่ใช้เป็นที่เปิดกาชานะครับใช้ซื้อชุดแฟร์แล้วก็อื่นๆนะจำนวน 480 orb นะครับ ตั๋วเปลี่ยนทรงผมแล้วก็ตั๋วตกแต่งตัวละครอย่างละ 1 ใบนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าคนลงทะเบียนล่วงหน้าจำนวน 5 ล้านคนนะ จะแจกน้องหมาสัตว์เลี้ยง ซึ่งน่าจะเป็นตัวช่วยที่สามารถช่วยเราเก็บของได้นั่นเองนะครับ มาถึงคลาสในเกม Blue Protocol Star Resonance นะฮะ จะมีให้เลือกถึง 8 คลาสเลยนะ แต่สายหลักๆจริงๆ ก็จะมีประมาณ 3 สายหลักนะครับ ก็คือ Tank Support แล้วก็ DPS เหมือนเกมทั่วๆไปนะ ซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็การเล่นที่แตกต่างกันออกไปนะ บางคลาสก็อาจจะเป็น Support บวกกับแทงได้ หรือบางคลาสอาจจะเป็น DPS บวกกับแทงก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องดูการอัพ skill tree แล้วก็ skill ในเกมอีกทีนะครับ 8 คลาสของเกม Blue Protocol Star Resonance นะครับ 1 Storm Blade นะครับ ดาบสาย DPS สายทำ combo ต่อเนื่องนะหลบหลีกไว โจมตีไว เป็นคลาสที่เน้น DPS ระยะใกล้เป็นหลักนะ แล้วก็ต้องอาศัยจังหวะเข้าออกดีๆนะครับ 2นะครับ Wind Knight หอกสาย DPS กึ่งแท้งนะครับ มี skill หมู่เน้นความสมดุล มีพลังโจมตีและพลังป้องกันที่ค่อนข้างสมดุลกันเลยนะครับ 3นะครับ Marksman ธนู DPS ระยะไกลนะครับ เน้น damage แบบยิงรัวๆนะ หรือว่ายิงเจาะจุด เป็นแนวหลังที่ damage คงที่นะครับทำ DPS ได้แบบต่อเนื่องเลย 4 นะครับ Force Mage นะครับ ไม้เท้าสายเวทเน้น DPS เน้นวง skill หมู่นะครับ มี CC แล้วก็คอยทำ damage เคลียร์มอนเยอะๆนะ 5 Verdant Oracle นะครับ สาย support ที่จะเน้น buff แล้วก็เน้น heal ให้กับเพื่อนล้วนๆเลยนะ ส่วนในเรื่องของ damage เนี่ยจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆเลยนะครับ 6 Shield Knight นะครับ ดาบโล่สายแท้งพลังป้องกันสูงมากๆนะ มี skill ล่อบอสให้หันมาโจมตีเราหลักๆ จะเน้นเป็นตัวแท้งแล้วก็ยืนเป็นแนวหน้าชนให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผม7 Beat Performer กีตาร์สาย support แล้วก็สายสร้าง debuff ใส่ศัตรูนะ ที่เน้นทั้ง sup แล้วก็สามารถทำ damage ได้นะครับ ถือว่าเป็นสายไฮบริดนะ และสุดท้าย Heavy Guardian นะครับ สาย tank hybrid ที่สามารถทำ damage ระยะประชิด แล้วก็มีพลังป้องกันนะครับ แท้งบวกกับ DPS ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ แต่ว่าการโจมตีเนี่ยจะค่อนข้างช้านะ แล้วก็มาถึงแผนที่ในเกมนะครับ แผนที่ในเกมหลักๆ จะมีด้วยกัน 6 map นะครับ 1 นะครับ The Lost Anda นะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ 2 นะครับ Battle Site of Anda Landing นะครับ 3 Traveling Rune นะครับ 4 Asteroid Legions นะครับ 5 Carniman และสุดท้ายนะครับ Miston นะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีเสน่ห์และก็มีการผจญภัยที่แตกต่างกันออกไปนะ เพื่อนๆสามารถออกสำรวจโลกของเกม Blue Protocol Star Resonance ได้แบบอิสระเลยนะครับ เพราะเกมนี้เป็นเกม Open World Action MMORPG นะครับ ที่จะมีอีเวนต์แล้วก็มีกิจกรรมให้เราทำมากมายตามพื้นที่ต่างๆในเกมนะ monster แต่ละ map ก็จะมีความยากแล้วก็มี mechanic ที่แตกต่างกันด้วยนะครับทำให้ Blue Protocol Star Resonance เนี่ยไม่ใช่แค่เกมที่ลง dungeon ไปวันๆนะ แต่เพื่อนๆสามารถออกสำรวจโลกในเกมได้อีกด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าภาค Star Resonance เนี่ยจะทำออกมาได้ดีขนาดนั้นไหมนะ เพราะดูจากภาคก่อนนะครับที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะ จะเน้นเป็นการลง dungeon เป็นหลักเลยนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าในวันเปิดจริง Star Resonance เนี่ยระบบ Open World จะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะ Content ในเกมก็อย่างที่บอกนะครับ จะมี Open World ให้เพื่อนๆออกสำรวจนะฮะแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆของโลกในเกม Blue Protocol Star Resonance นะ แล้วก็ยังมี Content อื่นๆอีกอาทิเช่น dungeon นะครับที่สามารถลงได้ทั้งแบบเดี่ยว แบบคู่แล้วก็แบบทีมได้นะ ของรางวัลก็จะสุ่มแล้วแต่ระดับความยากของ dungeon นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมี Rally แล้วก็ Raid Boss นะที่จะให้เราลงเป็นแบบทีมแล้วก็แบบกิลด์นะครับ เพื่อรับของรางวัลสุดโหด แต่ว่าความยากแล้วก็ mechanic ของบอสเนี่ยก็จะยากตามความคุ้มค่าของของรางวัลด้วยนะ ต้องอาศัยทีมเวิร์กและก็การสื่อสารภายในทีมอย่างหนักหน่วงเลยแหละสำหรับโหมดของ Rally แล้วก็ Raid Boss นั่นเองนะครับ โอเคครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของ Blue Protocol Star Resonance นะครับ เกม Action MMORPG ที่กำลังจะเปิด Global เรียกว่า global แหละมั้งในวันที่ 9 ตุลาคมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองก็มุดเข้าไปรอโหลด เข้าไปรอเล่นบน Steam ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่อยากลองเล่นเกม Blue Protocol Star Resonance นะครับ ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ว่า ผิดแล้วทำไมอ่ะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ